อากาศร้อน โอ๊ย ร้อนคักร้อนแน่ ขนาดบ่ายแล้วยังบ่ทันเซาร้อนอยู่ ร้อนคักหลาย โอ้ คัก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 แน่แน่เลย พี่น้องเอ้ย อือ <laughs> โอ๊ย คันปังบ่หาตั้งแต่ อั่น ห้าปีดอก คันปัง <laughs> คันปังปังนะ เฮ็ดคลิปไปปังปังบ่ห้าปีก็ได้ดอก เดือนเห็นน้องคนนี้เลาเฮ็ดฮอดตั้งแต่บ่พออันนั้นซ้ำ เลาปังปังเลาได้ว่าซั้น เดือนจนนั่นเพิ่น ได้เงินว่าซั้น ได้เงินปีละสี่ล้านห้าล้าน โอ๊ย ออนซอนแรง ได้อยู่เรือนหลังบักใหญ่ อิหยังคักแน่แท้บุนี่ ได้อยู่เรือนหลังใหญ่ใหญ่ อั่น เว้าเรื่องคันปังซะแท้ คลิปสองคลิปนี่ก็ได้ ครับ คลิปสองคลิปก็ได้ คันปังคือเขาเจ้าคลิปสองคลิปก็ได้ ว่าตั้งแต่นั้นโดนดอก หาแต่โดนจักเม็ด คันเราบ่ปังเราก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหล้วเรื่อยเรื่อยเอา เฮ็ด มันผ่านแล้วปานได้ถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นตั่ว ผ่านแล้ว ให้ผ่านน่ะมันดีแล้ว โชคดีจั่งค่อยผ่าน อั่น อืม ทำได้หนึ่งปีแล้ว ผ่านมาห้าเดือนแล้ว <laughs> ดีแล้วผ่านนั่นน่ะ <laughs> แต่ของป้าเดือนนั่น ช่องนี้ก็เฮ็ดมาเป็นปีแล้วยังบ่ทันผ่านอยู่นี่ โชคดีตั่วคุณดาผ่านปานนั้น ว่าแต่มันผ่านเท่าใดดีเบิดล่ะ ว่าแต่ผ่าน เดี๋ยวก็ปังเองดอก มันบ่แน่นอนเดะ เดี๋ยวโชคเข้าข้าง ข้างเรือนก็สิเอนคือเพิ่นว่าน่ะ <laughs> บ่จนดอก มันสิจนจั่งใด เดี๋ยวก็ดีขึ้น <laughs> ป้าเดือนยังมีโอกาสว่าสิดีขึ้นอยู่ บ่เห็นติ